โอ้ย วันนี้ทำงานเหนื่อยจริงๆเลยนะเนี่ย ทำไมพ่อรู้สึกมันเจ็บคอปวดคอ ปวดคางไปหมดเลยนะเนี่ย เป็นอะไรนะ ทรมานจริงๆเลย หิวข้าวก็หิว เดี๋ยวไปดูซิแม่ทำกับข้าวเสร็จหรือยังนะ โอ้ยแม่โอ้ยแม่ โอ้ยพ่อหิวมากเลยนะเนี่ยแต่เจ็บคอจริงๆจะกินข้าวได้ไหมเนี่ย ว่าไงเจ้าเหมียว สวัสดีพ่อ แม่ พ่อหิวข้าวน่ะ พ่อเลิกงานแล้วเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยวแม่จัดโต๊ะให้นะคะนั่งเลยค่ะพ่อ พ่อรู้สึกว่าพ่อเจ็บคอนะแม่ เจ็บมากไหมคะ ก็เจ็บมากนะเนี่ย กินน้ำก็ลำบากมากเลย เดี๋ยวพ่อทานข้าวเสร็จพ่อกินยาแก้ปวดนะคะ โอเคโอเคเอาข้าวให้พ่อหน่อย ไหนพ่อกินข้าวก่อนสิน่ากินมากเลย โอ้ โอ้เจ็บคอมากเลย โอ้ไม่ไหวเลยอะทำไมมันเป็นอย่างนี้ กลืนยากจริงๆ ทำไมมันเจ็บขนาดนี้ล่ะแม่ เอาพ่อเป็นอะไรเนี่ย พ่อกินน้ำดูสิคะกินได้ไหม ไหนพ่อลองกินน้ำดูเลย ขนาดน้ำยังกินยากเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรพ่อกินน้ำแทนก่อนก็แล้วกัน พ่อกินข้าวเสร็จก็กินยาแก้ปวดแล้วก็นอนนะคะหรือว่าพ่อจะไปหาหมอเลยล่ะวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปหาหมอพรุ่งนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำนอนก่อนนะแม่ค่ะ
พ่อจ๋าพ่ออยู่ไหน
อ้าวไปไหนมาละกิง
หนูไปเล่นกับเพื่อนหนูมาค่ะ
เหรอ
ใช่
กินข้าวกับแม่นะ
โอเคค่ะ
โอ้ยโอ้ย
พ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อเจ็บคอ
อย่าเพิ่งตาย
พ่อยังไม่ตายหรอกแค่เจ็บคอเฉยๆ ไปกินข้าวกับแม่นะเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปหาหมอ
โอเคจ้ะ นะคะพ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อเขาบอกว่าเขาเจ็บคอนะลูก ไม่รู้เป็นอะไร แม่ว่าให้ไปหาหมอวันนี้ก็ไม่ไป
น่าสงสารพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหาหมอเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะลูก กินข้าวไปลูกไป อร่อยจัง
อร่อยอ่ะ ทำได้ดีนะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ
หนูอยากกินให้หมดเลยค่ะ
เออนี่แหละนอน โอ้ยเจ็บเหลือเกินทำไมมันเจ็บแบบนี้นะโอ้ยทนไม่ไหวแล้ว โอ้ยนั่งหน่อยดีกว่า โอ้ยไม่ไหวเลย ทำยังไงดีเนี่ยเมื่อไรจะเช้าสักทีมันปวดเหลือเกินเนี่ย โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะมันโรคอะไรเนี่ยเวรกรรมอะไรของพ่อเนี่ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บกลืนก็ไม่ได้กลืนน้ำลายก็ไม่ได้โอ้ยพ่อคะเป็นอะไร ปวดคอมากเลยแม่ พ่อทำแบบนี้เดี๋ยวก็ปวดยิ่งกว่าเดิมอีก ก็มันปวดมันรำคาญเหมือนอะไรติดคอพ่ออยู่เลยเนี่ยเมื่อไรจะเช้าสักทีนะแม่เมื่อไรมันจะเช้าเนี่ยพ่อกินยาแก้ปวดหรือยังคะ พ่อก็กินแล้วนะมันก็ยังไม่หาย โอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย ไปโรงพยาบาลตอนนี้ไหมคะห้องฉุกเฉินก็มีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อรอไปโรงพยาบาลใหญ่พรุ่งนี้เลยดีกว่าใหญ่เลยนะแม่ โอเคค่ะพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลใหญ่เลยก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรสักที โอ้ไม่ไหวพ่อไม่ไหวจริงๆเลยพ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ๆเลยเนี่ย แม่ก็คงจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนพ่อละค่ะวันนี้ โอ้แม่นอนไปเถอะ โอ้เดี๋ยวพ่อจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ my god ทำไมมันปวดขนาดนี้ อ้าวกิ่งมาแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตื่นเช้าจังนะวันนี้
ใช่เพราะหนูหิวข้าว
โอ้เหรอไปปลุกพ่อให้แม่หน่อยนะวันนี้พ่อบอกพ่อจะไปโรงพยาบาลนะลูก
โอเค พ่อหายกันแล้วนะ พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อจ๊ะ
พ่อจ๊ะ
โอ้ว่าไงกิ่ง
แถวเดียวนะพ่อแม่บอกว่าพ่อต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อลุกเดี๋ยวนี้แหละ ขี่รถยนต์ไปดีกว่า โอ้เจ็บเหลือเกินทำไมมันทรมานอะไรขนาดนี้ โรคอะไรเนี่ยมันทำให้พ่อ พูดก็ไม่ได้ กินข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้แบบนี้ โอ้ย ทรมานเหลือเกิน แล้วคุยกับหมอรู้เรื่องไหมเนี่ย ชื่ออะไรคะ ชื่อ นายชินทิพย์ครับ เป็นไรมาคะ ผมเจ็บคอมากเลยครับ กินข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ เป็นมากี่วันแล้วคะ เป็นมา2 วันแล้วนะครับ แล้วทำไมเพิ่งมาหาหมอล่ะคะ ผมหาหมอที่อำเภอแล้วครับแต่มันไม่หายผมก็เลยมาที่โรงพยาบาลที่นี่ครับ โอเคค่ะอายุเท่าไหร่คะ43 ปีครับ น้ำหนักล่ะคะ 60ครับ โอเค
น้ำหนักน้อยจัง
ไหน ลองอ้าปากให้หมอดูสิคะ อ๋อ อ๋ออ้าอีกนิดนึงอ้าอีกนิดนึงสิคะอ๋ออ๋อโอ้โห นี่เคยแปรงฟันหรือเปล่าคะ แปรงนะครับ ฟันผุเนี่ยเป็นนานหรือยังคะ ก็เป็นนานแล้วนะครับ เออ ไหนหมอดูอีกทีสิคะ เอาลิ้นลงนิดนึงนะคะ โอ้โห ลิ้นไก่ยาวมากเลยนะคะ คนไข้ โอ้ อันนี้คนไข้น่าจะเป็นทอนซิลอักเสบนะคะ เดี๋ยวยังไงหมอต้องผ่าตัดออกนะคะวันนี้ฮะอะไรนะ ต้องผ่าตัดเลยเหรอคุณหมอ ไม่ผ่าได้ไหมครับ ไม่ได้นะคะถ้าไม่ผ่ามันก็จะเป็นอันตรายคุณก็จะปวดอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ ทำไมต้องผ่าครับ ผมกลัวมากเลย ผมไม่ผ่าได้ไหม ไม่ได้ค่ะ คนไข้ต้องทำใจนะคะ ถ้าไม่งั้นคนไข้ก็จะปวดอยู่แบบนี้อะค่ะ โทรไปบอกญาติด้วยนะคะ ให้มาเฝ้าที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ครับผมบอกฮัลโหล แม่ พ่อต้องผ่าตัด มาเฝ้าไข้พ่อหน่อยนะ ฮัลโหล อยู่ตึก9อาคาร9ชั้น2นะแม่ ช่วยพ่อด้วยแม่ พ่อกลัว รีบๆมารีบๆมาหน่อยนะแม่ พ่อรออยู่ ค่ะ คนไข้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้เลยนะคะ ครับผม เชิญไปรอข้างในห้องผ่าตัดได้เลยนะคะ คนไข้นอนรอนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาผ่าตัดให้นะคะ เดี๋ยวคนไข้ ต้องดมยาสลบก่อนนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ ถอดสร้อยพระ ถอดกำไลออกหมดหรือยังคะ กางเกงนงกางเกงใน กางเกงนงกางเกงในถอดหรือยังคะ ถอดหมดแล้วครับ โอเคค่ะ นั่งนอนรอได้เลยนะคะ คนไข้คนนี้ใช่ไหมที่ทอนซิลอักเสบ แต่เอ๊ะ หมอดูไปแล้วนะ ทอนซิลก็ยังโอเคอยู่นะคุณพยาบาล แต่มันมีหนองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวหมอจะเอาหนองออก ดีกว่า แล้วก็ ตอนคนไข้ฟื้นก็แจ้งคนไข้ด้วยนะว่าหมอไม่ได้ตัดทอนซิลออก เพราะว่าเอาหนองออกก่อน เพราะว่าหนองเยอะมาก น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไข้ กินอะไรไม่ได้แล้วก็ปวดคออยู่อ่ะโอ้โหยากจริงๆเลยนะเนี่ย โหเนี่ยถ้ามานานกว่านี้จะเป็นยังไงนะคนไข้คนนี้ เสร็จแล้วล่ะ คุณพยาบาล เช็ดทำความสะอาดให้เขาด้วยนะ แต่ เอ๊ะ ทำไมคอเขาบวมหนักขนาดเนี้ย สงสัยต้องใส่ท่อช่วยหายใจแน่ๆเลย เดี๋ยวหมอจะใส่ท่อช่วยหายใจให้ เพราะว่าคอของคนไข้บวมหนักมาก หายใจเองลำบากแน่ๆเลย คุณพยาบาลหยิบท่อออกซิเจนให้หมอหน่อยนะ ได้ค่ะ คุณหมอ อันนี้ค่ะ คุณหมอ ขอบใจมาก อึดอึดอุ๊บเฮ้ยอุ๊บอุ๊บอย่าดิ้นนะครับ คนไข้อย่าดิ้นครับ โอ้โหอย่าดิ้น เดี๋ยวตายครับ อย่าดิ้น อย่าดิ้น อุ๊บอุ๊บอึชอุ๊บอึชอ่ะเรียบร้อยแล้วล่ะ พาคนไข้ไปพักฟื้นที่ตึกได้เลย ได้ค่ะ คุณหมอ เป็นไงบ้างคะพ่อ โอ้โห ใส่ท่อเต็มปากเลยนะ ขอห้ามคุยนะคะพ่อคุยไม่ได้ พ่อไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว โอ้อือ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 ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดค่ะพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้คุยกันแล้วนะคะ รักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆ เราจะได้รีบกลับบ้านไปหากิ่งนะคะพ่อ อือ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 เดี๋ยวอีก2 วันหมอก็ให้กลับบ้านแล้วค่ะ
อืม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 